อย่างที่เคารพครับมาดูที่ว่าเหนือวาลีเหนือวาลีจะเหนือจริงหรือไม่ในเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงเจอกับประมงเทวาครับดูที่ว่าประมงเทวาแชมป์ต่อหลายต่อหลายสมัยด้วยกันครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าศักดิ์ศรีแชมป์มันยังค้ำคออยู่หรือไม่ในเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดแล้วดูที่ว่าเหนือวาลีเหนือวาลีเริ่มจะคุยจะกายเริ่มจะคุยจะกายไล่กอดทองมาไล่กอดทองมาดูที่ว่ากอดได้กอดได้ยังแสงได้ไม่ได้ในเมื่อประมงเทวาประมงเทวาเริ่มสะบัดเริ่มจะสะบัดคอดีแล้ว
เอาละครับประมงนั้นอยู่ร่องน้ำน้ำเงินนั้นถือว่าใกล้กองเชียร์ครับใกล้กองเชียร์กองเชียร์ได้เชียร์แน่ได้กำลังใจจากกองเชียร์ขนาดไหนเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามกันเหนือวาลีไม่สนใจเหนือวาลีไม่สนใจบอกไว้ฝั่งกองกันไว้ฝั่งกองกันไว้ฝั่งกองกันไม่สนแล้วเหนือวาลีไว้อัดเข้ามาไว้อัดเข้ามาไว้อัดเข้ามาอะไรยังไงเหนือวาลีอัดตรงนี้อัดตรงนี้น้ำมันไหลเลยเลย ประมง ไม่ยอมนะ
เหนือวารีร่องน้ำแดงไม่ยอมแล้วโว้ยไม่ยอมแล้วว่าตาประมงเทวาว่าไงประมงเทวาประมงเทวามาเต็มที่แล้วประมงเทวาร่องน้ำเงินโยเต็มที่แล้วเหนือวารีเหนือวารีนี่เข้ามา
ว้าวเหนือวารีบี้เข้ามาประมงเทวาปีนี้ไม่ยอมไม่ยอมไปท้อไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างบนต่างฝ่ายต่างก็ต่างฝ่ายต่างบนต่างไม่รู้ไม่ออกมาไปถูกว่าใครนำใครตามในเที่ยวนี้ประมงเทวากันเหนือวารีเหนือวารีประมงเทวาไปนี้เหนือวารี สู้สู้เลยเหนือวารีประมงเทวาประมงเทวาประมงเทวา เฮ้ ไป
สม ศักดิ์ศรีครับ คู่นี้เบียดกันสมศักดิ์ศรีแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ก็ตามเจอแชมป์เก่าเนี่ยสมศักดิ์ศรี
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวคู่ที่ 31 ประเภท เรือท้องถิ่น ระหว่าง เรือเหนือวารีจากบ้านหนองบัวเหนือในร่องน้ำแดง กับเรือประมงเทวาจากบ้านประมงในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือประมงเทวาในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen, the winner is ประมงเทวา Thank you.
ขอเสียงประมงเทวาหน่อย หนองบัวเหนืออยู่ไหน เก่งครับหนองบัวเหนือถึงจะพ่ายแต่สมศักดิ์ศรีต่อเรือใหม่ เรือวิ่งครับ
มีเสียงหวานมาแล้ว thank you
คุณครูครับ พี่ออสว่า thank you เนี่ยเริ่มหวานแล้วครับ แสดงว่าหายโกรธคนเมื่อคืนแล้ว พี่ออสเริ่มหายโกรธแล้ว
ใช่
คนเมื่อคืนเนี่ยทำให้โกรธอยู่แต่พี่ออสทำให้หายโกรธ
เพราะผมเนี่ยผมไม่เคยโกรธใครและไม่เคยทำให้ใครเสียใจ
โอ้ย มดเต็มเลย
ไม่ธรรมดาได้มดงามด้วย
เจ้ากระสาย
ครับ
เนี่ยพวกเลย
มดคันไฟ
ครับวิทยุประสานได้ครับว่าคู่ไหนเข้าเพราะว่าแต่เมื่อกี้เพราะว่าคุณปล่อยที่คู่ที่31มา มันยังมีตกค้าง29 30อยู่ครับ
เดี๋ยวขอเวลาเช็คนิดหนึ่งครับทุกผู้ชมที่เคารพครับในวันนี้นะครับพิธีเปิดการแข่งขัน นะครับก็เริ่มมาแต่เมื่อเช้านะครับ ฝากขอบพระคุณท่านผู้ชมที่มาเที่ยวนะครับขยะในมือของท่าน นะครับอย่าทิ้งลงไปข้างล่างสายลมแรงให้ท่านเก็บนะครับมีถุงดำอยู่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บนะครับขอบพระคุณครับ
ประมงเทวาเนี่ย เสียงผมเริ่มเปลี่ยนนะ
เป็นหนุ่มแล้ว
ประมงเทวาเนี่ย หัวเรือผมจำได้แล้ว นักมวย
ครับ โอ้
นายท้ายที่พ่อ หัวเรือนี่นักมวย
ครับ
เมื่อกี้นึกชื่อออกอยู่เลย ใครนึกชื่อออกไหมนักมวยอ่ะ ขวัญชัย นักมวยชื่อดังเลยขวัญชัย นั่งหัวเรือพ่อเนี่ยเป็นประธานชุมชนนั่งท้ายเรือ 2-3 คนเนี่ย
คนที่ขวัญใจเป็นนักมวยใช่ไหม
ใช่
คนละคนกับที่ไปกินเงินวัดมะขามเหรอวะ ยกหนึ่งยกสองเป็นรองยกสามยังเป็นรองเพื่อนต่อเริ่มหมดยกสี่ทุบทีเดียวไอ้นั่นชักเลย
เขาคอยเดิมพันพี่ พอยกสี่ตะคุบทีเดียวเลย
ไอ้เจ้าคู่ต่อสู้ชักแงกแงกแงกเลย
ขออนุญาตครับ
ครับ
ต่อไปการแข่งเรือไม้ขอเที่ยว 29ร่องน้ำแดงเป็นเรือจากอุบลราชธานีครับสิงห์สาคร
เอาเหรอ อ๋อสิงห์สาคร
ร่องน้ำน้ำเงินศรีสะเกษครับธิดาหอมไกรครับ
เอาละเอาละ โคตกค้าง เราไปไว้โอ้เอาเรือมาเอาเฮใหญ่แล้วก็ดีแล้ว
เทียบขึ้นแล้วครับ
พอดีเรือ
เที่ยว 29
พอเรือเข้าไปทันบางทีมันก็ไปขโมยช็อตครับท่านผู้ชมครับติดตามแล้วกัน นะครับพอเขาขโมยช็อตจบปล่อยก็ต้องปล่อยครับเพราะเรือเขาพร้อม คู่นี้29ครับ
29เที่ยว29ยาว
ครับ
ก็ครับ
29ก็สิงห์สาครกับธิดาหอมไกลครับ
ครับผม
สิงห์สาครนั้นเรือจากอุบลราชธานี
อุบลนะ ธิดาหอไกลกับสี
ศรีสะเกษ
ให้กำลังใจนะครับเหนือวารี เรือใหม่แต่ไม่ธรรมดาครับดิบดีให้กำลังใจครับเหนือวารีโอเค
สีฟ้า
ช่างใหม่ ช่างต่อเรือชื่อช่างใหม่ครับ ลงแล้วพี่ผมพูดเลย
แสดงว่าเรือใหม่
เพราะช่าง
เพราะช่างชื่อใหม่
แค่นี้ก็เอาแล้ว
จะอดข้าวเย็นใส่มัน
นิ่งแล้ว
เดี๋ยวก็ไก่ก็ตึกจะไม่ได้กิน ถ้าพูดอย่างเงี้ย
กำนันเอ็ดดี้ไปนอนหรือยัง
เจอเที่ยวสามไปยุ่งแล้วมั้งกำนันเรา
อยากรู้จังเลยกับกำนันเอ็ดดี้ ว่าไก่ย่างสตึกแล้วมันอยู่ตรงไหน
ลามไปถึงกำนันเอ็ดดี้เลยเว้ย สงสัย เดี๋ยวถึงร้านจนได้นะ
นู่น นี่กำนันเอ็ดดี้ โคตรร้ายเลย
ไม่ธรรมดา
มาดูที่ว่าคู่นี้คู่ที่29ครับดูที่ว่าสิงห์สาครสิงห์สาครเหลือดำเรือจากอุบลราชธานีครับอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับธิดาหอมไกลครับดูที่ว่าธิดาหอมไกลร่องน้ำที่เปิดระเบิดเถิดเถิดก็ได้ตัวเหลือศรีสะเกษเหลือศรีสะเกษเขาไม่แน่จริงไม่แน่จริงไม่ลาผ่านอุบลนะไม่ลาผ่านจากอุบลนะดูที่ว่าเที่ยวนี้ไล่บนไล่ดีไล่ขยี้ไล่กอดคอแล้วดูที่ใครไล่กอดใครใครจะกอดใครดูที่ว่าใครจะกอดคอดูว่ากอดเอวกอดเอวนะกอดได้ห้ามใช้สะดือมันเสียวเว้ยเสียวเว้ยว่าแล้วธิดาหอมไกลโดนกอดโดนกอดหายใจไม่ออกแล้วจ้า
เอาในนามของธิดาหอมไกลจากศรีสะเกษนั้นไม่สนแล้วครับไม่สนแล้วไม่สนสิงห์สาครจะเป็นสิงห์จากไหนจะเป็นสิงห์จากไหนไม่รู้เพราะธิดาหอมไกลไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อนมาแล้วเริ่มยุ่งแล้วหาจะตีมามานี่เจ้าของประมาณนี้เจ้าของไล่ตามมาไล่ตามมาศรีสาครไล่ตามมาเรือบนไล่ตามเรือบนไล่ตามยังไม่ตอบแกยังไม่ตอบแกยังไม่ตอบแกยังคงไล่ตามอยู่ไล่ตามมาเอาแล้วไม่แน่แล้ว
เอาเลยไม่โตแล้วไม่มีแน่แล้วอักมาเต็มที่แล้วศรีสาครจากอุบลราชธานีรองน้ำแดงที่ดาวหอมไกลจากจังหวัดศรีสะเกษรองน้ำน้ำเงินทั้งคู่ยังสูสีดูไม่ออกเลยเอาละเว้ยเอาละเว้ย50 เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยยังสูสี
กอดคอเลยไปกอดคอสิงสาครสิงสาครเดินตามกอดใจกอดคอเลยกอดคอกอดคอ
อืม
เฮ้ เฮ้ เซ หรือไม่ ทัน
สูสีมาก
ไม่รู้
ตัดสินใจด้วยตาเปล่าไม่ได้เด็ดขาดเอา ใช้วิดีโอจะดูรู้เรื่องหรือเปล่าดิสูสีขนาดนี้โอ้โห
ครับเชิญตัดสินครับ
ฮักอีหลี สมศักดิ์ศรีคู่นี้ครับจารึกไปเลยชื่ออะไรบ้างทั้งสองลำเนี่ย
สิงห์สาครกับธิดาหอมไกลครับ
มาร์คชื่อไว้เลย
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 29 ประเภทเรือไม้ขอ ระหว่างเรือสิงห์สาครจากจังหวัดอุบลราชธานีในร่องน้ำแดง กับเรือธิดาหอมไกลจากจังหวัดศรีสะเกษในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือธิดาหอมไกลในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen, the winner is ธิดาหอมไกล Thank you.
Thank you ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ โครงการสตึก ล็อกริมมูล Run for Health ภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่2020 นะครับวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมตั้งแต่ตี 4 ถึง 10 โมงเช้าครับ สถานที่หน้าว่าการอำเภอสตึก ระยะได้แก่ภาษาอังกฤษมีอยู่แล้วที่ประชุมอ่านต่อ ผมประดับแต่ภาษาลาวกับภาษาเขมร
ครับคู่นี้ น่าจะเป็นคู่ที่30ครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันเรือคู่ที่ 35 ร่องน้ำแดงครับเรือท้องถิ่นครับ ร่องน้ำแดงเจ้าปู่เหล็กไหลน้ำเงินเจ้าปู่ขุนแผนครับเจ้าปู่เจอเจ้าปู่
มันทั้งคู่
ครับ
ขุนแผนแสนเสน่ห์หมู่ 9เทศบาล ใช้ชื่อชุมชนว่าบ้านโรงเลือด ผู้ใหญ่บ้านชื่อโก้ผู้ใหญ่โก้รูปหล่อ ลูกสาวเป็นแม่ยานางลงเรือเองเลยนะครับผู้ใหญ่โก้มีผู้ช่วยเป็นสุภาพสตรีลงเรือลำนี้มีผู้หญิงพายเรือ2 คน
นั่นไงไม่
นั่นคือขุนแผนแสนเสน่ห์ส่วน
เห็น
เจ้าปู่เหล็กไหลใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
รวมดาว
รู้สึกจะ
แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ยิงเรืออย่างเดียวนะ
พายเรือด้วย
มีพายเรือด้วย แต่ถ้าเขตภาคกลางแล้วเยอะเลยครับ
รู้สึกว่าเจ้าปู่ขุนแผนพายน้ำนี่น้ำแรกนะเนี่ย มี เมื่อเช้ามันจะได้ยินชื่อ
มี
เนาะ
คนสวย
น่าจะใช่เจ้าปู่คุณแผน
ฤดูพาย เจ้าปู่ขุนแผนเคยเป็นตัวแทนของประเทศไทย30 ฝีพายไปแข่งที่จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา2 ปีติดกันครับผมไปด้วยอาหารอร่อยมากครับอุดรมีชัยงูปิ้งที่เป็นขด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 เลยนะครับ
ครับยังไงก็ฝากท่านสสครับปีหน้าก็เชิญเรือจากกัมพูชาหรือว่าอะไรมาพายสักสองลำสร้างสีสัน
อุดรมีชัยเขาเปิดงานแข่งเรือบ่าย 2 โมงครับ ผมไปถึงเที่ยง มีแต่สนามไม่มีคน เรายังคิดว่าได้แชมป์แน่นอน บ่ายโมงคนก็ยังไม่มาพอถึงเวลาเปิดบ่าย 2คนเป็นแสนเลยเยอะกว่านี้เข้ามาทีเดียวบ่าย 2รถอีแต๊กอีแตนเป็นหมื่นคันนี่เรื่องจริงผมละอึ้งจริงๆ
ครับคู่นี้เทียบขึ้นอีกแล้วครับ เจ้าปู่เหล็กไหลกับ เจ้าปู่ขุนแผนครับเที่ยวนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ลงครับ
อ้าว
เพราะว่าเรือทั้งคู่เจ้าปู่กับเจ้าปู่เขาจะแข่งกัน
ทำไมอ่ะ
เจ้าแม่กับย่าลงก่อนนะครับปูมา
ครับ อยู่ท้ายหลุมก่อนเลยครับ เที่ยวนี้เป็นเจ้าปู่กับเจ้าปู่
ออกมาแล้วจ้า
หามาเลยจ้าดูสิว่าเที่ยวนี้คุณปู่เริ่มไล่บนไม่มีแรงขยี้เข้ามาแล้วดูที่ว่าเจ้าปู่เหล็กไหลอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอกับเจ้าปู่ขุนแผนเจ้าปู่ขุนแผนร่องน้ำน้ำเงินเอาแล้วว่าฟันกันไปแล้วมาฟันกันไปแล้วแม่คู่นี้ใครดีใครอยู่ใครตกใครไปฟันกันไปมาไปใส่กันยังเลยด้วยเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำแดงเจ้าปู่จะไกลเจ้าปู่จะไกลไล่ขยี้เจ้าปู่ขุนแผน
เอาละครับเจ้าปู่ขุนแผนมาพายครั้งนี้มีปัญหามีปัญหาแรกครับมาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้าเราบ่ายโมงกว่าพอบ่ายโมงกว่าไม่รู้เส้นเงินไปเลยรู้เส้นเงินไปเลยแต่เจ้าปู่เหล็กไหลนั้นไม่เส้นเงินนะครับมันผ่านมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขุนแผนว่าอย่างไรเจ้าปู่ขุนแผนว่าอย่างไรจะหนีออกไม่ออกเฮ้ยเจ้าปู่เหล็กไหลไล่กอดคอแล้วปู่กับปู่เจอกันแล้วอย่าเส้นกับไอ้จางเจอกันแล้วอย่าเส้นกับไอ้จางเจอกันแล้วเอาแล้วเจ้าปู่เหล็กไหลแสงน้ำเจ้าปู่ขุนแผนแล้วจ้า
เอาเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำแดงไล่ตามเจ้าปู่ขุนแผนร่องน้ำน้ำมันมาแล้วยังถูสีอยู่ไม่ออกบอกไม่ได้เอาเอ้ยน้องเบียร์เอามาพ่อค้าก็ไม่เชียร์ยอมไม่ได้แล้วเจ้าปู่ขุนแผนร่องน้ำน้ำมันไหลวิ่งวิ่งมาเจ้าปู่เหล็กไหลมีออกไม่ออกทั้งคู่ยังถูสีอยู่ไม่ออก
ว้าวกอดคอนะครับทั้งคู่นะเจ้าปูเหล็กไหลก็สู้ตัวไปไม่รู้ไม่ออกต่อไม่ได้ว่าใครนำใครตามเจ้าปูเหล็กไหลได้เหมือนจะกอดคอเจ้าปูขุนแผนดีวิ่งเจ้าปูขุนแผนดีวิ่งเหล็กไหลเคาะเคาะเคาะวิ่งบดเบียดเบียดไปเบียดเบียดเจ้าปูขุนแผนดีปูขุนแผนดีเหล็กไหลบี้บี้บี้แล้วก็เข้า
สมศักดิ์ศรี เรือท้องถิ่นบุรีรัมย์
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 35 ประเภทเรือท้องถิ่น ระหว่างเรือเจ้าปู่เหล็กไหลจากบ้านหนองบัวเงินในร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าปู่ขุนแผนจากบ้านโรงเลื่อยในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่ขุนแผนในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen, the winner is เจ้าปู่ขุนแผน Thank you.
Thank you.
ต่อไปเป็นการแข่งขันเรือในเที่ยวที่ 30 ไม้ขอ ร่องน้ำแดงจักรินจากจังหวัดหนองคาย ร่องน้ำน้ำเงินเทพมงคลจากอุบลราชธานี
หนองคายบอก
ครับ
กับอุบล
ครับ
แสดงว่าเป็นชาวต่างประเทศทั้งคู่
ครับ
เป็นคนอเมริกา รัฐหนองคายกับรัฐอุบลราชธานี
ประชาสัมพันธ์นะครับโครงการสตึกล่องริน Run for Health 2020 วันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 63 นะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอเวลาตี 4นะครับถึง 10 นาฬิกามี fun run 6 กิโลเมตรมินิมาราธอน 13 กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอน 23 กิโลเมตรนะครับฉะนั้นเชิญมาสมัครได้ที่กองบริการหรือเฟซบุ๊กโรงพยาบาลสตึกครับสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาครับ
อยากได้ ทำยังไงครับทำเอาเนี่ย
ต้องให้ไปพบคุณหมอคุณหมอบอกครับ
Thank you.
คุณหมอครับไปทำเอานี่จะทำยังไงครับ พูดซะให้คิดทั้งอำเภอเลย ทำเอาเนี่ย
สิงห์สาครนี่จักรินใช่ไหมจักรินกับเทพมงคล
ไปนะคู่เนี้ย
จักรินหนองคาย
อ๋อ
เทพมงคลอุบลราชธานี
ก็ล่นลงมาคู่ที่10ก่อนนะเนาะ
ครับเที่ยวที่ 30 แล้วพี่
30นะ
จักรินกับเทพมงคล
ออกแล้วพี่
ออกมาเลยจ้า
หาบอกแล้วท่านผู้ชมผู้เกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าเที่ยวนี้ดูที่ว่าจักรินอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับเทพมงคลดูที่ว่าเทพมงคลร่องน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนอ่านดูที่ว่าเทพมงคลจะหนีได้ไม่ได้ไหนด้วยจักรินใส่เกียร์สี่ขยี้เกียร์ห้าตามเกียร์หกกระดกไปเกียร์เจ็ดดูที่ว่าเกียร์หลุดเบื้องน้ำเกียร์หลุดเบื้องน้ำจักรินไม่สนใจแต่ว่าเทดูที่ว่าเที่ยวนี้เทพมงคลบอกไม่สนใจว่าใครจะใส่เกียร์อะไรเพราะว่าเทพมงคลใส่เกีย
เอาละครับตะเกียโอโต้ก็ลองน้ำนะครับว่าอย่าเหยียบคันเร่งผิดนะครับถ้าเหยียบคันเร่งเบรกเหยียบเบรกคันเร่งมันก็ชนเอาว่าแล้วจักรลินโตไปผายหนีมาหนึ่งจุดโหแล้วประมาณจะสองจุดโหแล้วจักรลินต้องน้ำแดงยังมีอยู่ยังมีอยู่ใจขามาแต่มาจักรมงคลเล่นตามมาแล้วมงคลเล่นตามมาหนีมันตามเลยมันจักรลินถูกล็อกมา
เอาจักรินลงน้ำแดงจากของไทยถูกล็อกคอแต่สะบัดคอหนีบนนี้เข้ามาเลยเฮ้พวกคนจากบนราชธานีเฮ้พวกคนจากบนราชธานีราชที่มาอาราโวตูตีหรือบอกมาตอนนี้หาติดเป็นสุดท้ายแต่คู่
ว่าแล้วจักรีได้ที่ได้ทางหนีปกติสิ่งอื่นนั้นไม่แน่เลยเทพมงคลบอกว่าขอสู้เทพมงคลบอกเสียใจจักรีหนีหนีหนีเข้าเส้นชัย
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 30 ประเภท เรือไม้ขอ ระหว่าง เรือจักรินจากจังหวัดหนองคายในร่องน้ำแดง กับเรือเทพมงคลจากจังหวัดอุบลราชธานีในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือจักรินในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen, the winner is Jacqueline. Thank you.
Thank you.
เริ่มหวานมาละเสียง
ต่อไปนะครับ
คนอยู่บ้านนึกถึงแล้ว พี่ตุล